นี่ครับผมของพี่สุสี่สิบสามไม้ กำลังย่างขึ้นแจกให้พี่สุนะครับ ขอบคุณพี่สุหลายๆครับผมที่ซอยอุดหนุนน้องชายคนนี้ครับผม เออ
ว่าว่าออกได้บ่
<laughs> เฝ้าบ่ออกครับผม พี่สุโทรมาหาแพรว่าพอดี ก็ว่าให้แพรว่านับดูซิว่ามันเหลือกี่ไม้ว่าสั่น แพรว่านับได้สี่สิบสามไม้ นี่ตัวไหนย่างขึ้นได้สักพักแล้ว หยุดการขายแล้วครับผมที่ย่างขึ้นแล้ว จังสิแจกแค่เดียวครับผม ขอบคุณพี่สุหลายๆขอให้เพิ่นร่ำรวยจริงๆขึ้นไปสุขภาพแข็งแรง
จ้ะขอบคุณหลายๆ
จะเจ็บอย่าจนครับผม
มีแต่รวยๆเนาะ
อ่าตัวไหนก็ สิย่างขึ้นแจก แจก
เดี๋ยวเฮา
ชาวบ้านผ่านไปผ่านมา นี่แหละครับผมแต่ว่าสิ
สิแจกเที่ยเดียวไหม
ย่าง อ่าสิแจกแค่เดียวมันจังบ่
มันจัง
มันจังบ่วุ่นวายมันจังบ่ได้ถ่าแม่พี่น้องเนาะ เดี๋ยวสิย่างขึ้นครับผม นี่
เพราะว่าถ้าเฮาถ้าเฮาย่าง
สี่สิบ สี่สิบสามไม้
ถ้าเฮาย่างไปน้ำแจกไปน้ำมันบ่มันบ่ทัน
ครับผม
ทางคนเพิ่นก็อยาก
อืม
อยากได้สุกๆเนาะอยากได้สุก
อืม ใจเย็นๆเอา
ใจเย็นๆเพราะว่าเฮาปิดแล้วเฮาก็คือพาผ่านไปผ่านมาเฮาก็ว่าเบิดแล้ว
เพิ่นเหมาแล้ว
เพิ่นเขาซื้อแล้ว
เดี๋ยวจังสิแจกแจกแค่เดียว
อืม แม่น
เดี๋ยวตอนไหน ขออนุญาตย่าง ก่อนครับผมเดี๋ยวจังไปแจกความกันเนาะ ขอบคุณพี่สุหลายๆครับผม ซอยอุดหนุนน้อง ให้ความ รักความเมตตา ให้เพิ่น ลำลำรวยๆสุขภาพแข็งแรง มีความสุข โอ้ยข่อยกะ
ทำไมเว้าบ่ออกเราดีใจ
ครับผม นี่นี่ เหตุการณ์บ้านแล้ว
นี่นี่กินไก่ไปแล้วเด้หั่น
ดี กินไก่ไปแล้วอยู่กับน้อง
กินไก่สองไม้
อ่ะเดี๋ยว ย่างก่อนครับเดี๋ยวจังไปแจกพร้อมกันเนาะเดี๋ยวให้ แพ้ว่าจัดเป็นชุดชุดชุดละสองไม้เนาะ
จ้ะ
ครับ ขอบคุณพี่สุหลายๆครับ นี่ ถุงบักไงหนึ่ง สี่สิบสามไม้
ซื้อเลขเด้อมื้ออื่น
อืมสี่สิบสามดิ เป๊ะเลย แปลว่าเราไปแจกให้
ให้อันคุณป้า
ป้า คุณป้าคุณป้าซอยซื้อ
เออยี่สิบไม้
ยี่ยี่สิบไม้เมื่อกี้
วันนี้ พี่สุร้อยว่าเหลืออีกจักไม้
เออ
ก็เลยอั่น
หมดเลย สี่สามไม้ ไปไปก่อนครับเดี๋ยวยังแจกความกันสวัสดีครับ แค่ว่าก็จับใช้ ชุดละสองไม้ครับผม ก็ได้ยี่ ยี่สิบชุดได้ป่ะแม่
ฮะ
ยี่สิบชุดได้ป่ะ
เนี่ย นี่บอก
ชุดละสองไม้
ชุดละสองไม้กะยี่ยี่สิบเอ็ดชุดได้อีกไม้หนึ่ง
เออ ครับผม นี่แค่ว่ากับใส่ชุดละสองไม้ไปเลย เนาะ เนี่ยครับผมอันใดอันไหนอันไหนมันสุกแล้วแค่ว่าก็ใส่ไว้ เดี๋ยวตอนไหนก็ย่างไปเรื่อยๆ
ได้ไม้ใหญ่เขาก็ใส่ไม้หนึ่ง
อ่า ครับผมแบ่งกันไป
แม่นแบ่งกันกินไป
นี่ มีเขาเจ้ามาซื้อแต่ว่าแต่หน่อยว่า เขาเจ้าเอ้ยเพิ่นเหมามาแล้วนั่น
เพิ่นซื้อเบิดแล้วเฮาเฮาอั่น
อืม
เฮาก็ต้อง นี่เด้อพี่น้อง
เพราะว่าเขาเจ้า
เพราะว่าเอ่อเพราะว่าเพิ่นสมมุติว่าเพิ่นซื้อแล้วสิเฮาบ่มีสิทธิ์ไปขายอีกได้เด้
เพิ่นเนาะพี่เนาะ เออแม่น
แม่นบ่
อืม
มันสิเป็นการ เฮาขี้โกงเพิ่นเด้
อืม
แม่นบ่ล่ะพ่อ
แม่น
เป็นการที่แบบว่าเอออิหยังกูซื้อมึงแล้วมึงก็ไปขายต่ออิหยังสิบ่
อืมแพ้บ่เอาเลย
บ่เพบ่เอาแบบนั้นเพบ่เอา
อืม
คือ ปิดการขายเลย
ครับปิดการขายแล้ว
ลูกค้ามาถามกับว่าเพิ่นซื้อเบิดแล้วจ้าเหมาเบิดแล้ว
ครับอืม
นี่แหละมันคือ
อ่ะเดี๋ยว
ให้ตาหน่อยไปย่างค่ะ
ย่างก่อนแค่ว่าจัดไว้ก่อน
แม่นจัดไว้อันใด ไม่ไงก็
ถ้าไม่ไงก็ใส่ไม้นึง
แม่นมันใหญ่โพด
อืม
แจกเด็กเล็กเด็กน้อยไป ย่างขึ้น ด้วยความขมักเขม้น แม้ควันก็ไม่หวั่น ตาหน่อยย่างขึ้น เดี๋ยวมันอ่านี่จักหน่อยก่อนเพื่อที่เอาใส่ถุง
ให้มันคลายฮ้อน
อันนี้ อันนี้ใส่ถุงไว้แล้ว พร้อมแจกแล้วอันนี้ เหลืออีก
อีกชุดหนึ่ง
ขึ้นอีกชุดหนึ่ง ในเตาย่าง มันคล้ายห่อนแล้วเราก็จะ บรรจุใส่ถุงเนาะพ่อ ถ้าจะหน่อยย่างขึ้นก่อน
อย่างโดนเด้อ
แมน
เห็นว่า
ครึ่งชั่วโมงเนาะพ่อ
อืม
ต่อรอบเด้ มันบ่ได้สุกง่ายๆแหมพี่น้องเพราะว่าถ้าเฮาย่างใจร้อนมันมันสิไหม้
บ่ได้ดี
มันบ่ได้ดีเลยแหละ เฮาต้องย่างใจเย็นๆอืม
คุมทานคุมทานบ่ได้ก็บ่ได้
ชุดนี้แล้วก็สิเหลืออีกชุดหนึ่ง
ก็ต้องมาแจก แจ้งแจกจากอยากแจกพร้อมกันนะ
แม่น ถ้าสิย่างไปแจกไปมันก็ได้อยู่แล้วพี่น้องแต่ว่ามันบ่นี่แหม มันคือ มันคือกระท่อนกระแท่นแหม แต่หน่อยได้ว่าย่างขึ้นเบิดเลยแล้วก็แจกพร้อมกันเลย แจกไปเลย หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบรอบละสิบไม้ ขึ้นขึ้นเตาย่างได้รอบละสิบเอ็ดไม้ ค่อยย่างไป นะคะพี่น้อง
หรือว่าจะพูดว่ายิ้มแย้มก็ได้
คนย่าง คนย่างไม่ท้อ คนย่าง <laughs> คน คนซื้อไม่ท้อ คนย่างก็ไม่ท้อ คนกินก็อย่าท้อนะครับ แม่นบ่ล่ะพ่อ ก็คนซื้อเพิ่นก็ยังบ่ท้อ เฮาเป็นคนย่าง เฮาเป็นคนขาย เฮาเป็นคนย่าง เฮาก็อย่าท้อ คนกินก็อย่าเพิ่งท้อ ถ่าก่อนจักหน่อย สิได้กินของแซ่บนะคะ ขนาดนี้นี่กินไปบางหันสองไม้นี่นี่ว่าอุ้ยอร่อยจังเลยสัน นี่นี่แม่แม่รู้ไหมว่าไก่แม่อร่อยมากสันลูกก็ได้ ฮู้จักย่องแม่ก็เป็น ฮู้จักย่องกินก็เป็น แต่ว่าซิมเบิ่งก็แซ่บอีหลีแล้ววะ ของทุกอย่างถ้าเราทำถึงหมักเครื่องถึง รสชาติถึง มีแต่คำว่าแซ่บเนาะค่ะพี่น้องค่ะ
เขาเจ้าเหมาแล้วละ
เดี๋ยวจังไปแจก
เขาเจ้าหมดแล้ว
แจกเลยค่ะ
เดี๋ยว
ฝากให้เบ้นน้ำแน่
ให้เบนน้ำเด้อ ครับ
ให้ปาด
เอาพี่ปาด
พี่ปาด
ครับ เอาโอ้ ครับลำด้วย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  เออบ่แม่นเพิ่นเพิ่นเหมาไอ้
มานั่งอยู่นี่กัน
มัน
อืม
ขอบคุณมากมากร่ำรวยร่ำรวย
จ้า จ้า
อ่า มาดูฮะ เดินยาม
ขอบคุณครับด้วยครับ ขอบคุณครับด้วย ครับ
หน้าผีอยู่ไหนวะอีกมารับมอบ
มารับ
เอาไก่ไปให้ยาย
ไก่
เอาไก่ไปให้ยายเด้อ
เอาไก่ไปยายเด้อ ไป
ไปไปควันเดี๋ยวจังมาหายายเด้อ เอา
ขอบคุณครับ
ครับพูดขอบคุณ
จ้า
ขอให้โชคดีนะคะร่ำรวยค่
เพิ่น
จ้า
ะ
โอเค ว่า ว่าอย่างนี้จะกินหมูจะกินหมูย่าง หมูย่างคนนี้นี่พ่อไงเฮ้ยเขามีเอา เอา มามาเอา มา
แจก คนกินก็อิ่ม คน
เอาเดี๋ยวย่างกินอีกก่อน
คนแจก ก็
มันใกล้เหมือนแล้ว
สุขใจ นะเอ้ยเอิญแม่ช่วยมาเอาแน่ผม
ครับ เอาอีเมีย เอา
ค่ะ
โอ้ยได้อีเมลจังหาเอาเดี๋ยวลูกเอาไปให้ได้แม่เด้อ เอา เอา
จ้า
ครับครับ ครับ
จ้า อืม อืม
ติดคาทานเบิ่นอยู่เดี๋ยวมันเงียบ
ไป ติดคาทานเพิ่นบ่ได้จ่ายคาทานเพิ่น
ลืมลืม
ไหนเรารถนี่ นี่เดี๋ยวก็สิแจกขึ้นเออแจกขึ้นให้เบิดนี่ละเนี่ยพี่น้องนี่เบิดแล้วอันที่เฮาย่างขึ้นแจกเบิดแล้วก็ขอบบุญขอบคุณพี่สุหลายๆเด้อค่ะพี่สุขอพี่เออพี่อุดหนุนน้องค่ะขอให้พี่
อันนี้ของอีเมีย ครับ ขอให้เพิ่น รวยๆสุขภาพแข็งแรง
ได้ขึ้นเป็นร้อยเท่าพันเท่าเด้อพี่สุเด้อขอให้พี่มีสุขภาพแข็งแรงอันดับแรกก็ขอให้พี่มีสุขภาพแข็งแรงแล้วค่ะหยิบจับสิ่งใดก็ให้ขอให้มันเป็นเงินเป็นทองเด้อพี่สุเด้อ สิซอยอุดหนุนน้อง เราเหมาเบิดเลยสี่สิบสามไม้จ้ะแพ้กระแจกนี่ล่ะ
ซื้ออะไร
ขอบคุณหลายๆคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนเด้อค่ะขอบคุณเด้อค่ะพี่สุขอบคุณหลายๆเด้อค่ะบ่มีคำใดสิเว้านอกจากคำว่าขอบคุณค่ะ เนาะค่ะ อิ่มบุญอิ่มใจไปน้ำกัน
หวาน
คนย่างก็ดีใจว่าฉันกระโดดโลดเต้น ไปก่อนจ้าสวัสดีค่ะ